Why are we always looking for more?
สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องตัวร้าย Channel กันอีกแล้วนะครับเนาะนี่ก็มาอยู่กับเซ็กซี่บาคาร่าผมนะวันนี้ไปเล่นบาคาร่าอยู่ห้องหนึ่งมันไหลแดงพอแม่งไหลแดงแม่งไหลยาวดูไปดูมาแม่งเล่นสีเดียวคุ้มกว่าเออห้องแบบนี้ลักษณะแบบนี้เลยแต่ว่าตอนนี้ห้องนี้น้ำเงินเยอะสุดใช่ไหมล่ะน้ำเงินเยอะสุดแล้วมันเป็นห้องที่ว่ารถแมพมาได้ประมาณหนึ่งแถวกับอีกสองตาเดินแม่งน้ำเงินทุกไม้เลยผู้ชมนะอ่าเดินน้ำเงินทุกไม้แล้วแม่งจะทุบแม่งเกือบทุกไม้เลยมาเออลองวัดใจดูก็ไม่เคยเล่นแบบนี้เหมือนกันนะผมนะโอกาสรอดก็รอดยากแต่ถ้าเกิดได้บวกนะบอกเลยว่าแม่งแทบร้องมาลองดูดิว่าเป็นยังไงลำมวยละเว้ยอ่ะส่งจูบมาหนึ่งที <laughs> เปิดแรกยังไงหลังนะเพื่อนเก้าสวยมากเก้าเจอเก้ายังไงนี่โอ้โหลดแต้มอย่าป๊อกเอออย่านะอืมเอาเสมอก่อนก็ได้วะ <laughs> เสมอก่อนก็ได้มาห้าร้อยโอ้โหอะไรวะมันเล่นเสียตั้งแต่เปิดแรกเลยวะเอาน้ำเงินทุกไม้ไปเลยนี่แหละเจอเมื่อก่อนก่อนหน้านี้ผมไปเล่นห้องที่ว่าไหลแดงมีแดงตัดเสมอหนึ่งไม้น้ำเงินหนึ่งไม้ที่เหลือแม่งแดงต่อดูโดยรวมละถ้าเข้ามาเร็วๆเล่นสีเดียวแม่งกำไรกำไรได้เยอะกว่าเต็มที่เราเตรียมจะพลาดแค่ไม้เดียวแต่ขออย่างเดียวอย่าพลาดไม้ทบแค่นั้นแหละอืมถ้าสมมติมีหนึ่งหมื่นวางหนึ่งพันสีเดียวสิบไม้คุ้มบวกแปดไม้เสียสองไม้ก็คุ้มแต่อย่าไปเล่นทบถ้าเล่นทบนี่พลาดไม้ทบนี่จบข่าวเลยนั่นไงปอเก้าสวยงาม <laughs> บวกพันเก้ามาว่ะเฮ้ยน้ำเงินขอให้ไหลนะอย่าสลับยาวนะว่านอนสอนง่ายหน่อยเออตอนนี้มันอยู่ในช่วงสลับซะด้วยว่ะแต่ใจมันชอบน้ำเงินอ่ะเพราะมันไปเจอห้องไหลไงพอไปเจอห้องไหลปุ๊บดักทางเลยบาคาร่าวันนี้แม่งเป็นแบบนี้แหละถ้ามันเป็นแบบไหนมันจะเป็นแบบนั้นทั้งวันแล้วก็มันไม่ได้เป็นทั้งวันนะมันเป็นวันเนี้ยเจอเป็นบ่อยอ่ะเอาง่ายๆเจอบ่อยอ่ะออกบ่อยอ่ะก็หาหาช่วงเวลาดูเอาเข้าดูบ่อยๆแล้วกันพยายามหาห้องแรกๆอย่าไปเอาห้องเก่ามายังไงยังไงล่ะหนึ่งแต้มโลแต้มทำไมอ่ะเพื่อนอย่าหนึ่งนะเว้ยอยู่ไม่ได้นะเออห้าแต้มมาศูนย์เรียบร้อย <laughs> เอาเรื่องสามพันหกร้อยห้าสิบนะจ๊ะเอาเรื่องจัดไหมล่ะเออตอนนี้แปดพันแล้วเว้ยโอ้ยกำไรหกพันว่าอยู่ได้คุณผู้ชมนะจัดหนักอีกสักทีแล้วกันมามันมาไหลแบบนี้แล้วมันมีโอกาสละผมว่าไหลต่อแน่อืมจัดหนักจัดเต็มครับผมอ่า ถ้ามันจะตัดแดงอย่าตัดไม้นี้นะขอร้องเถอะ ถ้าจะตัดแดงอย่าตัดไม้นี้นะไม้หนักที่สุดด้วย เอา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 เก้าเก้ามาแล้วเรียบร้อยโอ้โห โอ้โหสามเด้งครับผมนะเก้าเก้าเป็นแปด ถ้าแม่งมาปอกเก้านะโอ้โหแม่งเสียดายเลยเนาะผู้ชมเนาะ เออแม่งช็อตนี้เอาเรื่องดูดิโอ้ย <laughs> หมื่นห้าเอาดิทุนสองพันมาหมื่นห้าเอาได้หนักแล้วก็เบาเอาบ้างครับผมนะอย่าไปดันอย่าไปเหลิงอ่ะเออเรียกอย่าไปเหลิงภาษาบ้านนอกอืม มา ลำมวยมันยิ้มแบบแปลกๆว่ะเฮ้ย มา ป๊าบเข้าไปห้าแต้มยังไงต่อป๊าบเข้าไปปอเก้าดูดิยังไงก็โดนเวลาแม่งเล่นเข้ามือนี่แม่งใส่ยังไงตัวไหนแม่งก็แต่บวกว่ะแต่เวลาไม่เวลามันไม่บวกนะตั้งใจใส่ยังไงก็ไม่โดนผู้ชมนะเอาจริงนะเป็นบางวันจริงๆว่ะ เออตอนนี้ก็อยู่ที่หนึ่งหมื่นหกพันนะผมนะก็ไม่ไปต่อเลยกำไรโคตรเยอะแล้วกำไรหมื่นสี่ผู้ชมนะใครจะบ้าไปต่อไหมล่ะเออ <laughs> อ่ะโอเคครับผมนะก็ขอตัวลาเลยแล้วกันเนาะเดี๋ยวมาเจอกันใหม่นะครับเนาะไปกันครับไป สวัสดีครับ